สวัสดีครับ โอเคเดี๋ยว รอหลานว่าจะไปแมคโครกันก็ยังไม่ได้ไปก็เลยมีเวลาทำคลิปเพิ่มเติมขึ้นมาหน่อยนึง ตอนนี้ผมรู้สึกว่า สงสาร คนที่ไม่รู้อิโหน่อิเหน่ไปถูกขุนคมบางกลุ่มที่เป็นไวรัสอยู่ตอนนี้ไปสอนเรื่องธาตุรู้ เรื่องรู้ทุกอย่างเรื่องให้รู้พวกเนี้ย นะฮะ เนี่ยแล้วไปติดไอ้ตรงเนี้ยแล้วไปเกิดความเข้าใจอะไรบางอย่างที่มันหลงไปหมดแล้วมันเป็นไวรัสนะฮะ มันยังไม่ถึงที่สุดแห่งธรรมนะฮะคนที่กล่าวอ้างแบบนี้แล้วคิดว่าใช่พวกคุณไปฟัง ฟังแล้วพวกคุณก็คิดว่าใช่นะฮะมันยังไม่ใช่นะฮะ มันยังไม่ใช่ความจริง คุณกำลังหลงกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆอาจารย์จะเดินถอยหลังไปเรื่อยๆนั่นแหละฮะเรากำลังหลงกันอยู่ตรงนี้ ซึ่งไอ้ธาตุรู้ตัวนี้แหละที่พระเจ้าบอกว่าเรียกอวิชชาตัณหาอุปทานแล้วเมื่ออะไรมันหลงเข้าไปในมโนธาตุตัวนี้หรืออวิชชาตัวนี้ แล้วคนที่ไปหลงตามมันเนี่ยจะเชื่อจะหลงอยู่ตรงนี้กันหมดเลย ยังไม่ถึงที่สุดแห่งธรรมนะฮะ ผมจะบอก อาจารย์วิทย์ไม่ได้สอนแบบนั้นเมื่ออาจารย์วิทย์ยกตัวอย่างเรื่องความคิดปรุงแต่งขึ้นมาพูดเนี่ยนะฮะ แต่ไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะหันไปทางนี้มันโชว์ต้นไม้ โชว์บ้าน มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอาจารย์แค่สมมุติขึ้นมานะฮะแล้วไม่ได้ให้รู้อะไรนะฮะไอตัวรู้ตัวเนี้ยที่กล่าวอ้างว่านี่คือที่สุดแห่งธรรมเนี่ยไปธาตุรู้ตัวนี้มันว่าง มันไม่มีอะไรนะฮะยังไม่ใช่นะฮะ อาจารย์นี่เห็นตรงนี้เพื่อจะได้เห็นความละเอียดของมันว่ามันมีสิ่งหนึ่งอยู่นะฮะมันเริ่มไม่สงสัยความรู้สึกนึกคิดอารมณ์แล้วแต่ไม่ได้ให้ไปเชื่อตรงนั้น นะฮะ มันจะมีสิ่งหนึ่งอยู่ที่แอบแฝงอยู่เขาเรียกว่า เจ้าสัตตนังหรือมโนกรรมหรือมโนวิญญาณตัวเนี้ยนะฮะ ซึ่งมันอวิชชามันอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่การแบบไปเข้าใจแบบนี้ไปรู้แบบนี้แล้วก็โอ้เนี่ยรู้หมดทุกอย่างมันเป็นของมันอย่างนั้นเนี่ยมันคิดมันเนี่ยมันไม่ใช่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นเส้นทางต้องเอาสัญญาประกบมันไว้อาจารย์ถึงตบเข้าไปตรงนี้แต่คนไปหลงไอ้พวกนี้ไปหลงความจำของอาจารย์แล้วไปประมวลเอาเป็นความรู้แล้วเข้าใจว่าตรงนี้แหละคือที่สุดแห่งธรรม จะทำให้ตัวเองพ้นเนี่ยจบอยู่ตรงเนี้ย เรารู้ทุกอย่างเนี่ยเราจะไม่หลงมึงกำลังหลงอยู่หลงรู้อยู่ นี่แหละไอ้ตรงนี้มันเป็นไวรัสด้วย นะฮะแล้วมีคนไปกล่าวอ้างอย่างเงี้ย ถ้าคุณผมคนที่ไม่รู้อิโหน่อิเหน่อะไรก็จะไปหลงเชื่อโดยง่ายดายเพราะมันใช้สัญญาสังขารใช้มโนกรรมหรือมโนวิญญาณหรือสัตตนังอยู่ตรงเนี้ยมันยังข้ามตัวเองไม่ได้พอมันรู้ทุกอย่างเวลากระทบมันก็เลยรู้ว่ามันมีมันอยู่ไงแต่พวกเนี้ยพอมันขึ้นแท่นแล้วเนี่ยมันจะไม่รู้เพราะลองไปด่ามันสิ มันจะเอาบาปนรกสวรรค์ใส่ให้คุณหน้ามันจะหงิกงอเขา มันจะตอบคุณไม่ได้คุณลองไปไล่จี้แล้วมันจะจบอยู่ตรงไหนเนี่ยมันจะกล่าวอ้างทั้งหมดเลยว่านี่ไงพอเรารู้แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรนู่นนี่นั่นน่ะลองด่ามันอีเหี้ยไอสัตว์เนี่ยเดี๋ยวมันมีเอง ดูซิว่ามันจะเห็นไหม นะฮะ พวกนี้นะมันยังไม่เห็นสังขารละเอียดนะฮะ ไอตัวสังขารละเอียดเนี่ย ผมเรียกว่าสัตตนังหรือมโน หรือในช่างหรือพวกที่ปรุงแต่งให้เป็นความรู้อยู่เนี่ยจากความจำมันจะวนอยู่รู้แล้วก็ รู้สึกสบายรู้สึกเข้าใจเนี่ยมันจะวนอยู่ในตัวรู้นั่นในมโนธาตุในวิชาตัวนั้นน่ะมันจะเกิดมีสังขารสัญญา ห่อหุ้มเวทนาห่อหุ้มอยู่จิตมันเข้าไปในรังจิตแล้ว แต่มันยกมันหลุดออกจากตรงนี้ไม่ได้พวกนี้มันจะขังเป็นวัฏฏะอยู่ภายในมันจะรู้ไปหมด สิ่งที่มันไม่รู้ก็คือตัวมันเองนะฮะว่ามันหลงอยู่ มันหลงยึดเอาตรงนั้นหมดเลย แล้วทีเนี้ยมันถึง เขาเรียกว่าเริ่มวิปลาสเริ่มคิดว่าตัวเองรู้เนี่ย มันหลงอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะคิดว่าทั้งหมดจบมันไม่จบหรอก นะฮะมันยังเป็นโลกิยะอยู่กูจะบอกพวกมึง เนี่ย พวกมึงเนี่ยฟังธรรมกูยังไม่กระจ่างไปตีความผิด นะฮะกูแค่ล่อกูสมมุติว่ามันไม่มีอะไรเห็นไหมมันคิดเองเนี่ยมันคิดขึ้นมาเองทุกนี้แต่เนี่ย มันคิดของมันเองมันดับของมันเองเห็นไหมล่ะมันว่างเนี่ยเดิมทีมันว่างนู่นนี่นั่นน่ะเนี่ยธาตุรู้ตัวนี้แหละคือที่พวกมึงหลงเลยกูกำลังจะเจาะให้เพื่อจะให้เห็นธาตุรู้ให้รู้ว่าไอ้รู้ตัวนี้มันยังเป็นเราอยู่นะเว้ยมันรู้ทุกอย่างเนี่ย เพื่อให้มึงไม่ประมาทไงไม่ประมาทในธรรมกูหรือธรรมตถาคตมึงจะได้เอ้ามันก็รู้ทุกอย่างแต่กลับมามองย้อนตัวเองทำไมมีเราอยู่วะ มันรู้สึกว่ายังมีเราลึกๆอยู่นี่ไงแต่พวกมึงข้ามตรงนี้ไปมึงไปยึดเอาความรู้อะถม ทีนี้ความรู้ของมึงอะมันเลยค้ำคอ เวลากระทบจริงๆเนี่ยมึงก็ได้แต่หลอกตัวเองไปวันๆแล้วก็หลอกคนอื่น กดข่มอารมณ์นั้นไว้อาศัยความรู้แต่มันกดข่มได้ไม่นานหรอกถ้าอะไรหนักๆมันก็ยังมีมึง มึงก็ต้องเข้าฌานทำสมาธิแค่นั้นแหละพวกมึงอะ เพื่อจะไม่รับผัสสะอะไรเพื่อจะให้ตรงนี้มันดับไป ที่จริงมันไม่เที่ยงในตัวมันเองพวกมึงไปยึดตั้งแต่แรก นะฮะ เขาจึงบอกว่าใช้แค่สมาธิกดข่มไว้พวกมึงอะ
ทนแรงเสียดทานไม่ได้มันก็เดินหนีไป
ก็เหมือนอีอ้วนตอนฟังเราใช่ไหม พออาจารย์ด่าคนนู้นคนนี้มันทนแรงเสียดทานไม่ได้นะ พอมันไปรับรู้แล้วมันทุกข์ไงมันไม่อยากได้ยินมันปรุงแต่งอยู่ข้างในว่าเอ้ยทำไมต้องว่าเขานู่นนี่น่ะมันก็เลยทนรับฟังไม่ไหวมันก็เลยเดินออกแต่ถ้าเป็นลูกศิษย์ที่ถึงธรรมจริงๆก็นั่งฟังขำๆข้างในเขาไม่มีไง แต่มันจะไปรับเอาความรู้ตรงนู้นตรงนี้เนี่ยแล้วก็ไปผูกขาดไปผูกกับคนนู้นคนนี้ลูกศิษย์อาจารย์ไปคุยกับเขาจนเขาเขวไปหมดคนพวกนี้ก็เลยไปหลงคำพูดไปหลงรู้ตรงนั้นอ่ะ ก็เลยมั่นใจกันไปโอเควิบากกรรมของมันโอเคคลิปนี้จบแค่นี้แหละเธอ เท่